ท่านชัยวุฒิถามคำถาม ทำให้ ผมอาจจะโดนทัวร์ลงได้นะครับในเรื่องของการที่มี คนที่ชักนำในเรื่องต่างๆหรือเปล่า นะครับ ผม พูดไว้เมื่อวานครับชัดเจนว่าในเรื่องของ การเคลื่อนไหวเรื่องแต่งชุด private ไปโรงเรียนเนี่ย ต้องมีคนคิดครับ และผมก็ไม่ดัดจริตว่า ไม่มีคนคิดเด็กๆรวมกันทั่วทั้งประเทศแล้วก็คิดเรื่องนี้มา ที่ผม เสียใจก็คือ คนที่คิดเนี่ย ใจร้ายมากๆครับ ทำให้ เด็กๆและเยาวชนของเราเนี่ย ต้องมายืนประชันหน้ากับผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งก็ไม่ทราบว่าความรุนแรงจะเกิดขึ้น ไปได้ขนาดไหนแต่ว่าณวันนี้ก็ถือว่าเราร่วมกันบริหารจัดการปัญหาได้ดีกันพอสมควรในทุกฝ่าย ทีนี้การสร้างประชาธิปไตยในโรงเรียนครับ จริงๆแล้วท่านประธาน น่าจะทราบดีครับว่าเราควรสนับสนุน นะครับแล้วก็ผมก็เสียดายครับถ้าหากว่าที่ผ่านมามีการให้ข้อมูลที่อาจจะไม่ ครบถ้วนนะครับหรือว่า ท่านชัยวุฒิใช้คำว่าบิดเบือนข้อมูล ผมต้องเข้มงวดครับ เข้มงวดในการที่ จะสกรีนหรือว่าคัดผู้ที่ เข้าไปในโรงเรียน กระบวนการต่างๆซึ่งกระทรวงศึกษาธิการก็จะทำระเบียบ ที่ทำให้ ภาระของครูของนักเรียน มุ่งเน้นอยู่เรื่องของการ เรียนหนังสือและพัฒนาตัวเอง ผมคงไม่ สามารถสกัดกั้นได้ทั้งหมด แต่จะพยายามอย่างยิ่งยวดครับที่ทำให้การถ่ายทอดจากบุคคลภายนอกวิทยากรต่างๆถึงนักเรียนเนี่ย มีความครบถ้วนบริบูรณ์ในทุกๆด้าน หลักสูตรการศึกษาเมื่อสักครู่ที่ท่านพูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ ผมได้ไปดูครับ ถามว่า มีอยู่ไหม มีครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นหลัก ในการที่เราปลูกฝังในเรื่องของความเป็น คนดี ปลูกฝังความเป็นคนไทย บรรพบุรุษต่อสู้มาอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ผ่านกระบวนการสู้รบ หรือต่อสู้ผ่านกระบวนการพัฒนาซึ่งเกิดขึ้นมากมายในสมัยรัตนโกสินทร์ ผมมีหน้าที่ที่ต้องทำให้ การเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย มีและเข้มข้นขึ้น โดยเฉพาะในการที่นำเสนอ และเราต้องยอมรับครับว่าทุกประเทศก็มีครับ เราไม่ได้ปลูกฝังให้เรา ต้องงมงายกับเรื่องต่างๆ แต่ปลูกฝังในข้อเท็จจริง ซึ่งผมก็หวังว่าในคณะทำงานที่ทำอยู่ในเรื่องบูรณาการเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยจะสามารถนำทุกๆเรื่อง ที่เป็นประเด็นรวมถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในทุกๆวันนี้ครับ มาเผยแพร่และ ให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยรับรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ยืนยันครับวิธีการในการนำเสนอต่างๆก็จะเปลี่ยนไปการ ให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่มีประชาธิปไตยก็ยังมีเพียงแต่กระบวนการที่จะ เข้มงวดมากขึ้น ก็ต้องมีครับเพราะว่าปัญหาวันนี้เกิดขึ้นก็เพราะอย่างที่ท่านพูดนะครับเมื่อสักครู่ว่ามีการให้ข้อมูลที่อาจจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงณปัจจุบัน ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ ดัดจริตว่ามีหรือไม่มีครับมันมีครับแล้วก็ยอมรับว่ามีและต้อง หยุดให้ได้ครับขอบคุณครับ